ตอนนี้ Gemini มันอัปเดตตัว Gemini 3.0 มาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถออกแบบภาพกราฟิกได้เอง แล้วก็มีข้อความภาษาไทยแบบเนี้ย AI ทำให้ได้เลยนะ ข้อความภาษาไทยได้ สั่งคำสั่งให้ AI แล้ว AI ก็ออกแบบภาพมา จะเป็นภาพแนวตั้งแนวนอน ข้อความแบบไหนมีภาพประกอบแบบไหนอะเราสามารถใช้แค่คำสั่งข้อความแค่นั้นเอง ก่อนหนึ่งเลยก็คือผมจะแนะนำว่าตัวนี้ผมใช้ตัว Gemini นะ ให้เพื่อนๆใช้ตัว Gemini ตอนนี้อย่างที่บอกเลยเราจะเห็นว่าเขาจะมีการอัปเดตเป็นตัว Nano Banana Pro ตัวนี้ มีหน้าตาทำงานแบบนี้ ด้านล่างขวามือตรงนี้มันจะมีให้เราเลือกเป็น 3 Pro ตรงนี้ เรากดสร้างภาพตรงนี้ได้ หรือถ้าใครไม่มีขึ้นมาให้เพื่อนๆกดตรงนี้ได้ จุดตรงนี้มันจะมีการบอกว่าให้สร้างรูปภาพตรงนี้ได้ เหมือนตัวอย่างอันเนี้ยผมใช้รูปคนคนนี้แนบเข้าไปเนาะแล้วผมใส่ prompt ไปว่าสร้างภาพ banner ad เหนือจินตนาการใช้คนที่แนบไปใส่ชุดสูท blazer สีครีมถือ MacBook ไว้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งถือกล้วยสีเหลือง 1 หวี ข้อความด้านบนผมให้ใส่ว่าวันอวสานกราฟิก ข้อความบรรทัดที่ 2 ผมใส่ว่าด้วย Nano Banana 3.0 ข้อความบรรทัดล่างสุด ผมบอกให้เขาใส่ว่าสนใจเรียน AI ทักเพจ GoCreate รายละเอียด prompt ตรงนี้ผมใช้ตัว Custom AI ที่ผมสร้างไว้นะ ใครอยากทำได้แบบนี้ผมมีสอนไว้ตัว Custom AI ทำ prompt ให้ละเอียดมากขึ้น แต่จริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้ prompt ละเอียดแบบนี้ผมก็ได้เนาะผมก็จะได้งานแบบนี้ออกมา ข้อความหลักเป็นวันอวสานกราฟิกด้วย Nano Banana 3.0 ข้อความรองด้านล่างก็คือสนใจเรียน AI ทักเพจ GoCreate ง่ายๆแค่นี้เองเลย ไม่ต้องทำอะไรมาก คราวนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเริ่มใช้งานตัวของ Nano Banana ก่อนหนึ่งเลยอย่างที่เราบอกเรากดตรงนี้เพื่อกดสร้างรูปภาพตรงนี้นะคือใครยังไม่ได้กดให้กดตรงนี้ แล้วก็กดสร้างรูปภาพตรงนี้ จากนั้นเราสามารถใส่ prompt ข้อความตรงนี้ก็คือผมใส่ prompt ไปว่าสร้างภาพโปสเตอร์โฆษณานายแบบชายลุคเท่สไตล์แฟชั่น street แต่งชุด blazer oversize ถือสินค้าที่แนบ แล้วก็เป็นพื้นหลังท้องฟ้ากลางวัน ข้อความหลักผมจะใส่เป็น Nano Banana ข้อความรอง Gemini 3.0 บรรทัดที่ 3 ผมจะใส่ว่าสนใจลงเรียนทักเพจ GoCreate ก็คือผมมีข้อความ 3 บรรทัดอันเนี้ยอยากให้ใส่ในรูปโปสเตอร์นายแบบผู้ชายคนนี้ ถือสินค้าที่แนบก็คือผมต้องแนบสินค้าเข้าไป 1 รูปเนาะผมก็จะกดบวกเพื่ออัปโหลดสินค้าเข้าไป จะลองเอาเป็นตัวโค้กตัวนี้ ผมก็กดตรงนี้เพื่อสร้างรูปภาพได้เลย ก็จะเป็นรูปนายแบบที่ใส่ชุดเหมือนที่เรากำหนด แล้วก็ถือสินค้ากระป๋องโค้กแบบนี้ของเราอยู่ในฉากที่เรากำหนด แล้วก็ข้อความที่เรากำหนดแบบนี้ผมก็จะได้ภาพโปสเตอร์แบบนี้เรียบร้อยแล้ว Gemini 3.0 ข้อความภาษาไทยชัดเรียบร้อยแบบนี้เลย เราสามารถทำโปสเตอร์จากสินค้าของเราแล้วก็นายแบบ ถ้าผมจะใช้ prompt เดิมอันนี้ แต่ผมมีรูปนายแบบด้วยล่ะผม Copy prompt อันเดิมตรงนี้มาก่อน ผมวาง prompt ลงไปเนาะ อัปโหลดไฟล์เพื่อเพิ่มรูปนายแบบของผมก็คือเป็นรูปอันนี้แล้วผมกดบวกสินค้าเข้าไปใหม่ คราวนี้ผมไม่ใช้สินค้าตัวเดิมแล้ว ผมจะเปลี่ยนสินค้าบ้าง เอาเป็นกูต้าคอมเพล็กตัวนี้ ผมจะใช้นายแบบคนนี้กับสินค้าตัวนี้ใน prompt ที่บอกก็คือสร้างโปสเตอร์นายแบบแบบนี้ ผมกดส่งไปเลยสร้างภาพ ถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์เราอยากแนบภาพตัวเราเองเราใส่ไปตรงนี้ได้ สินค้าของเรานี่ไงผมก็จะได้ภาพแบบนี้ออกมาเรียบร้อยแล้ว เป็นภาพเมื่อกี้ที่ผมแนบเข้าไป สินค้าที่เราแนบเข้าไปก็คือตัว ครบถ้วนแบบนี้กดดาวน์โหลดใช้งานได้เลย สมมุติถ้าใครอยากจะปรับไซส์ตัวนี้เป็นขนาด 1 ต่อ 1 ใช้ prompt เดิม บอกไปว่าขอเป็นภาพขนาด 1 ต่อ 1 ก็จะใช้งานได้ทำคอนเทนต์พาดหัวข่าวล่ะ ผมจะบอกว่าสร้างภาพขนาด 1 ต่อ 1 ให้เป็นภาพคริสเตียโนโรนัลโดหน้าตรงใส่ชุดแมนยูสีแดง ข้อความพาดหัวหลักด้านล่างของภาพก็คือบรรทัดแรกแมนยูเตรียมเซอร์ไพรส์บรรทัดที่ 2 เด่นที่สุดนะเล็งคว้าโรนัลโดคืนทีม บรรทัดที่ 3 ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในโลกแบบนี้เลยง่ายๆ โดยที่ผมบอกว่าให้เป็นภาพคริสเตียโนโรนัลโดดูว่าผมจะทำภาพคอนเทนต์เร็วๆแบบนี้โดยใช้ AI ได้ไหม เราก็จะได้ภาพแบบนี้เรียบร้อยเลย ก็คือเป็นคริสเตียโนโรนัลโดใส่ชุดแมนยูแล้วก็เป็นข้อความอย่างที่เราพิมพ์ไปเลยเล็งคว้าโรนัลโดคืนทีม ข้อความบรรทัดนี้เด่นที่สุด แค่นี้เองเรากดดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลย ลองไปทำสินค้าตัวอื่นกันบ้าง ผมอัปโหลดรูปรถเข้าไป ผมใส่ prompt เข้าไป สร้างภาพโฆษณาสัดส่วน 4 ต่อ 3 ใช้รถ Chery V23 เป็นสินค้าหลัก อยู่หน้าลอสัน มีภูเขาไฟฟูจิด้านหลัง บรรยากาศสดใส วางโลโก้กล้วย GoCreate เล็กๆ มุมขวาบนอ่ะคราวนี้ผมต้องกดบวกเพื่อเพิ่มรูปภาพโลโก้ของผมเข้าไปด้วย ก็คือผมมีรูปรถที่เป็น product แล้วก็เป็นรูปโลโก้ของเรา ข้อความหลังรถ Chery V23 อันนี้ผมจะเพิ่มไปว่าเด่นที่สุด ข้อความด้านล่างสีขาวนะ ราคาจำหน่าย Chery V23 ไล่ลงไปเลย 3 อย่างตรงนี้ ผมกดส่งไปเลย เพื่อผมบอกเขาว่าผมจะสร้างภาพโฆษณา คราวนี้ผมเอาเป็นสัดส่วน 4 ต่อ 3 นะ แล้วก็มีรายละเอียดข้อความตามนี้เลย นี่ไง เราก็จะได้ภาพแบบนี้ออกมาเรียบร้อยแล้ว เราบอกว่าให้ Chery V23 เด่นสุดไปอยู่หลังรถ แล้วก็มีข้อความตัวหนังสือราคาจำหน่าย Chery V23 ราคาตามนี้เลย เขาก็จะเน้นตัวหนังสือตรงนี้ให้เราด้วย แล้วก็มีโลโก้อย่างที่บอกเลย เราแค่แนบโลโก้ตรงนี้เข้าไปเรียบร้อยเลย เราออกแบบใน AI อย่างเงี้ยได้เลยนะง่ายๆ สินค้าของเราสถานที่อยากให้อยู่ตรงไหน มีโลโก้แบรนด์เราแปะ มีข้อความตามที่เรากำหนด เรามีหน้าที่กดดาวน์โหลดตรงนี้มาใช้งานได้เลยนะผมมาลองให้อีกหนึ่งอันก็คือสมมุติทำปก YouTube ปกคลิปวิดีโอใช้เป็นเชอรี่คันสีส้มตัวนี้บ้าง ก็คือผมจะใช้รูปผมเป็นคล้ายๆว่ารีวิวรถคันนี้ทำปก YouTube ผมใส่ prompt เข้าไปบอกว่าสร้างปกสร้างภาพปก thumbnail YouTube รีวิวรถยนต์นะ ออกแบบภาพให้มีรถเด่นทางซ้ายของเฟรมเห็นเต็มคันด้านขวาให้เป็นคนทำท่าว้าวหน้าตาตลกตลกพื้นหลังใช้กราฟิกแสงแตกไฟนีออน เพิ่มข้อความตัวใหญ่ตัวหนาสีขาวปกเนี้ยผมจะใช้พาดหัวรีวิว Chery V3 แบบอวยโคตรผมกดส่งไปเลย ผมใช้ AI อันเนี้ยทำปกคราวนี้ผมก็จะได้ภาพปก YouTube แบบนี้ออกมา ง่ายๆ แบบนี้เลย ไม่กี่วินาทีเสร็จรีวิว Chery V23 แบบอวยโคตรก็จะเป็นรูปผมทำท่าว้าวๆตาม prompt ที่เรากำหนดใส่ลักษณะไฟนีออน อันนี้ก็คือรถที่เราแนบเข้าไปแค่นี้เองเราก็จะได้ปกคลิป YouTube แบบรวดเร็วแล้ว ไม่ต้องมีskill การออกแบบเราแค่ใส่ prompt ง่ายๆเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะอ่ะคราวนี้ผมจะลองไปทำคอนเทนต์เรียลไทม์พาดหัวข่าวเร็วๆบ้าง ของ product สินค้าเราเป็นสมมติเป็นโครงการบ้าน เราใช้รูปภาพตีบรูปนี้มาออกแบบใน AI เราให้ AI ช่วยได้เลยนะ เป็นรูปภาพมุมนี้ก็คือผมจะบอกเขาว่าสร้างภาพโฆษณาอสังหาขนาด 1 ต่อ 1 ออกแบบให้พาดหัวอยู่บนทางด้านซ้ายนะ เด่นที่สุดก็คือตัวหนาสีส้มดำแบบโมเดิร์นคำว่าเปิดโครงการใหม่ พื้นหลังเป็นภาพบ้านที่ผมแนบไปก็คืออันนี้ ข้อความก็คือเปิดจองทาวน์โฮมใหม่ใกล้นิคมเหมราช ผ่อนเพียง 4,900 บาท คุ้มกว่าเช่า 2 ห้องนอนใหญ่เริ่ม 1.x ล้านบาท จากนั้นเนี่ยไม่กี่วินาทีจากรูปภาพรูปนี้กับ prompt ที่เรามี เราก็จะได้ภาพแบบนี้ออกมาใช้งานเรียบร้อย เปิดโครงการใหม่ เปิดจองทาวน์โฮมใหม่ใกล้นิคมเหมราชผ่อน 4,900 คุ้มกว่าเช่า 2 ห้องนอนใหญ่ เราได้ภาพแบบนี้มาใช้งานเลยนะ กดดาวน์โหลดมาใช้งานได้ เป็นภาพขนาด1ต่อ1อย่างที่เราต้องการ ก็คือจากรูปภาพรูปนี้ของเรา จะเป็นสินค้าแบบไหนรูปภาพแบบไหนใช้งานได้หมด เหมือนอย่างที่ผมทำอ่ะ เราอยากได้เป็นภาพแนวนอนแบบนี้หรือภาพแนว1ต่อ1แนวตั้งแบบนี้ ข้อความภาษาไทยเราสามารถทำได้หมดนะ ในแบบเราเราจะให้มีข้อความแบบไหน ในแบบใส่ชุดอะไร ถือสินค้าอะไร เป็นแบบไหนเราสามารถทำได้หมดเลย เราอยากได้ภาพสวยงามแค่ไหนเราให้ AI ช่วย prompt แล้วเราเอามาใส่ในนี้เราสามารถทำได้เหมือนกันอยากให้ AI ช่วยทำพาดหัวข่าวทำรูปปกลงคอนเทนต์เราสามารถทำแบบนี้ได้เลย อันนี้ผมให้ AI ช่วยนะ สร้างภาพคอนเทนต์เป็นโรนัลโดแล้วก็ข้อความตามนี้ อันนี้ผมก็ให้ AI ช่วยเหมือนกัน ตอนนี้ไม่ยากแล้วนะ เราสามารถให้ Gemini ช่วยเราทำงานได้ Gemini 3.0 ตอนนี้ได้เลย ถ้าใครไม่มี skill การออกแบบทำแบบรวดเร็วแบบนี้จบงานได้เหมือนกัน ลองไปใช้งานกันดูนะ จะมีรูปเราเอง เราก็สามารถใช้งานได้ แนบรูปเราลงไป แล้วก็ใส่ prompt เข้าไป เราก็สามารถได้รูปของเราแบบนี้สินค้าของเรา เราสามารถทำได้หมดนะ โครงการบ้านแบบนี้ เราก็สามารถออกแบบแบบนี้ได้ด้วย AI นะ เราอยากได้รูปแบบไหนให้ AI ทำได้หมด เรามีหน้าที่แค่ใส่ prompt ข้อความเข้าไปเอง โฆษณาแบบไหนฉากแบบไหน หรือไม่ต้องตัดต่อ retouch เองแล้วนะ แค่พิมพ์ข้อความบีฟ AI AI ก็จะทำให้เราได้แบบนี้ สไตล์ไหนแนวไหนเราสามารถทำได้หมด เพิ่มคนลงไป เพิ่มสินค้าลงไป เปลี่ยนข้อความแบบไหนใส่โลโก้ของเรา เราสามารถทำได้นะ ใครยังไม่เคยใช้หรือถ้าใครใช้ไม่เป็น Gemini ตัว 3.0 ตัวนี้เดี๋ยวผมมีคอร์สตัวนี้อัปเดตเข้าไปในตัวของ GoCreate ของผม ถ้าใครลงเรียนแล้วก็เดี๋ยวรอเข้าเรียนได้เลยนะ ผมมีอัปเดตอยู่ตลอดเวลาทำภาพทำวิดีโอ ขั้นตอนทำงานไม่ได้ยากนะ ลองมาทำกันดูให้ AI ช่วย